สวัสดีครับ คลิปนี้ จะมาพูดถึงเรื่องว่าวตัวนี้ครับ เอาไป test take หนึ่ง take สอง take สาม ไม่ขึ้น ตอนแรกนึกว่ามัน หนักหัว ถ่วงท้าย ก็ไม่ขึ้น ก็เลยสงสัยมันเป็นที่อะไร ตอนนี้แนวทางที่จะ แก้ไขก็คือ แนวทางที่จะวิเคราะห์ ว่าสาเหตุมันเป็นที่อะไรนี่ก็คือ คิดว่า เป็นไปได้มากที่สุดนะก็คือ ปีก ปีกมันน่าจะแข็ง พอปีกแข็งแล้วมันน่าจะกินหัวมันก็เลยไม่ขึ้นหรือเปล่า อันนี้ ก็เลยคิดว่าน่าจะ น่าจะ เอาหัว เปลี่ยนสนูใหม่ เอาหัวขึ้น เพราะว่าการชั่งปีก ชั่งปีกยกปีกสองข้างขึ้น แล้วหัวเชิดนิดหน่อยใช้ไม่ได้ผลเพราะว่า คิดว่าปีกมันน่าจะแข็งเกิน นะครับตัวนี้ ไปลอง เดี๋ยวลอง จะลองทำตามนี้ดูว่ามันจะได้ไหม ครับรอรอรอชมนะครับ